และทุกคนเห็นนี่ไหม เขามีของแถมให้ด้วย ฉันเป็นพี่สาวที่ดีแค่ไหน รักน้องแค่ไหนฉันซื้อให้น้อง มันจึ้งไหมจึ้งจึ้งมากพร้อมยัง
พอแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เอาให้มันสมกับมูลค่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เกดก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องกายกันนั่นเองนะคะ ก็จริงๆอ่ะวันเกิดน้องกายอ่ะคือเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ แต่ว่าเกดเนี่ยทั้งซ้อมทั้งเรียนทั้งแบบว่าอะไรกลับบ้านดึกตลอดก็เลยยังไม่มีเวลาได้เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องกายจริงๆนะคะ ด้วยความที่น้องกายนะคะ ก็เริ่มโตแล้วใช่ไหมแล้วในฐานะที่เกดก็เคยโตมาก่อนนะคะ ก็จะรู้ว่าแบบยิ่งโตนะคะ ยิ่งงานเยอะและยิ่งมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในการทำงานเยอะก็จะยิ่งดีนะคะ ซึ่งเกดก็รู้สึกว่าโน้ตบุ๊กสักเครื่องเนี่ยก็คือจะเหมาะมากๆเนื่องจากว่าเราสามารถใช้ทำงานได้แล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่าที่จะลงทุนกับสิ่งสิ่งนี้นั่นเองนะคะ เกดก็ได้ทำการเล็งโน้ตบุ๊กไว้รุ่นหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อกัน ทุกคนคะเดี๋ยวเกดจะซื้อแบบเป็น Click and Collect ของ BaNANA นะคะ มันสะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่า Click and Collect เนี่ยจะเป็นการซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ของ BaNANA นะคะแล้วเราก็จะสามารถเลือกรับสินค้าได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ คือทุกคนมันจะสะดวกมากเลยนะคะ เพราะว่าช็อป BaNANA เนี่ยมี 600 สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เราบ้านอยู่ใกล้ที่ไหนเนี่ยเราก็ไปรับที่นั่นได้เลย ซึ่งสะดวกสุดๆจริงๆทุกคน แล้วก็เว็บไซต์ของเขานะคะ ก็คือจะมีสินค้าไอทีให้เลือกเยอะมาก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 สุดๆไปเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นของปลอมนะคะ เพราะว่าของช็อป BaNANA เนี่ยเขาเป็นของแท้ 100% เลยค่ะ และที่เกดจะซื้อให้กายนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ASUS VivoBook 15x1502ZA EJ506W สี Quiet Blue ค่ะ สเปคเขาก็จะสุดปังนะคะ เพราะว่าเขาใช้ CPU จาก Intel Core i5 1235U RAM 8 GB หน่วยความจำ M2 NVMe 512 GB ที่เกดเลือกตัวนี้ให้กายนะคะ เพราะว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็กระทัดรัดพกพาไปไหนง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ และทุกคนเห็นนี่ไหม เขามีของแถมให้ด้วย คือทาง BaNANA นะคะ เขามีโปรโมชั่นอยู่นะ ถ้าซื้อโน้ตบุ๊ก Intel รับฟรีเมาส์ Logitech B170 ราคา 499 บาทไปเลย คือคุ้มมาก ก็ถ้าใครดูแล้วอยากสั่งสินค้าตามเหมือนเกดนะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็ตอนนี้เกดสั่งไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรับของที่ช็อปกัน ไป นี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้าน BaNANA IT แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรับเครื่องกันไป ขอบคุณค่ะ ก็ได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านกัน ฉันเป็นพี่สาวที่ดีแค่ไหน รักน้องแค่ไหนฉันซื้อให้น้องของฉันเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเกดจะมาเปิดให้ทุกคนดูก่อนนั่นเอง เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันดีนะคะ นี่ เต้นเต้นเต้นเครื่องใหญ่กว่าหน้าเกดอีกทุกคน ก็นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูนิดนึงแล้วกันเนาะ มา หลังจากที่เกดได้เจ้าตัวนี้มานะคะ ASUS VivoBook 15x1502ZA มานั่นเองนะคะ เกดรู้สึกว่าแบบมันดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันเบามากทั้งที่มันใหญ่มากทุกคนมันเบาแต่มันใหญ่เห็นไหมเกดถือมือเดียวได้เลย อย่างเงี้ย แล้วก็ทุกคนมันเจ๋งมากที่ว่ามันสามารถพับแบบพรึบอะไร อย่างเท่ลงไปสุดได้เลยนะคะ ก็คือไม่หักเลยทุกคนคือมันเลิศมาก ด้วยความที่มันเบาใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถเอาออกไปใช้งานสะดวกข้างนอกได้นะคะ ก็คือแบบหิ้วออกไปทำงานข้างนอกได้เลย มันสะดวกจริงๆ แล้วใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กใหม่อยู่นะคะ ทาง BaNANA เนี่ยเขาก็ใจดีมากๆสำหรับคนดูช่อง Grace Apinpitcha นะคะ เพราะว่าเขามีสิทธิพิเศษให้กับคนดูตอนนี้อยู่ด้วยนะคะจึ้งไหมจึ้งจึ้งมาก ต่อที่ 1 นะคะ เมื่อซื้อ Intel Notebook Gen 11 12 13 นะคะ ผ่าน BaNANA Online เนี่ยรับส่วนลดไปเลย 1,000 บาทนะคะ เพียงแค่กรอกโค้ด KOLBN06 นั่นเองนะคะ ก็จำกัดแค่ 10 สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ต่อที่ 2 นะคะ เมื่อซื้อสินค้าผ่าน Click and Collect อย่าลืมใส่โค้ดนะคะ COL200 จะได้โค้ดส่วนลดไปเลย 200 บาทนะคะสำหรับซื้อ Accessory ในช็อป BaNANA นะ ขั้นต่ำต้อง 500 บาทขึ้นไปนะคะจำกัด 50 เท่านั้นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เกดก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างสำหรับคนที่อยากซื้อแบบ Click and Collect แบบเกดนะคะ เกดจะบอกว่าแบบซื้อเถอะมันสะดวกจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กายกัน เย้ ตอนนี้กายอยู่ในห้องนะคะกำลังตึงตังน่าจะเตะบอลอยู่ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์กัน แต่ว่าตอนแรกเราจะแกล้งก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ทำอะไรอยู่
เตะบอล
วันเกิดกายเพิ่งผ่านมาใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ๊ยังไม่ได้ให้ของขวัญกายเลย ก็เลยมีอย่างหนึ่งจะให้ เห็นบ่นว่าอยากได้มานานแล้ว ก็เลยหาให้ พร้อมยัง
เอาแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เอาให้มันสมกับมูลค่า ตื่นเต้นขนาดไหน
150
นี่นะ
เอออะคืออะไรเนี่ย
ก็เห็นมันอยากกินมานานแล้วไง
ไม่ใช่
ก็อยากกินมานานแล้วก็เลยจะซื้อมาให้
กายอยากกินเพลงเกิล
อยากเล่นนะ ความจริงคืออยู่ตรงนี้ท่าดา
เอ๊ คืออะไรอ่ะ
โน้ตบุ๊กดีใจไหมเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมาก
ไหนลองเปิดสิลองเปิดถูกใจไหม อะเด้อดา
อ๋อ
เป็นไง
ชอบมากชอบมากเล่นเกมมันเลย
สรุปจะเรียนหรือเล่นเกม
เรียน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 
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากชอบอยู่แล้วได้โน้ตบุ๊กเนี่ย
<laughs> ก็ดีใจนะคะที่น้องชอบก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย